กรีนคอยเฝ้าธันวาไม่ห่าง ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับตกอกตกใจไม่ใช่น้อย เมื่อพระเอกหนุ่มชื่อดังธันวาสุริยจักรเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหัน แต่งานนี้มีหวานใจกรีนอัษฎาพรเคียงข้างไม่ห่าง สืบเนื่องเมื่อหลายปีที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มชื่อดังจากช่องเจ็ดอย่างธันวาสุริยจักรเคยมีปัญหาหัวเข่าข้างซ้ายมาแล้วครั้งหนึ่ง และล่าสุดนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรหวานใจของหนุ่มธันวา ก็ได้โพสต์คลิปลง ไอ จี Story ของเธอ ขณะคอยเฝ้าดูแลแฟนหนุ่มหลังต้องเข้าโรงพยาบาลนั่นเอง งานนี้ทางหนุ่มธันวาก็มีบ่นเล็กน้อย แต่สีหน้าดีขึ้นมาก ดูไม่เหมือนคนเจ็บหนักแต่อย่างใด เชื่อว่าได้รับยาดีจากแฟนสาวอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนหน้านี้ศึกษาดูใจกันมาสักพักแล้วสำหรับคู่รักอย่างกรีนอัษฎาพร สิริวัฒนกุล และธันวาสุริยจักร แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ดูราบรื่นเสมอไป ยังคงมีอะไรให้ปรับจูนกันอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดกรีนอัษฎาพรได้มาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่า เคยทะเลาะกันหนักสุดจนไม่คุยกันเป็นเกือบครึ่งเดือน แต่สุดท้ายก็รู้ว่าขาดกันไม่ได้จึงกลับมาปรับจูนกันใหม่ พร้อมบอกข้อตกลงระหว่างกันว่า ไม่ว่าจะทะเลาะกันแรงแค่ไหน ต้องไม่พูดคำว่าเลิกเด็ดขาด รักครั้งนี้ดูเป็นการส่งเสริมกัน กรีนตอบว่าก็ดีนะคะ กรีนว่าเราก็ล้มลุกคลุกคลาน ทะเลาะกันเหมือนกันปกติ ไม่คุยกันสองสามอาทิตย์ก็มี แต่สุดท้ายก็กลับมาสู่จุดของเรา เพราะคงไม่มีใครเข้าใจเราเท่าเขา เขาก็คงคิดเหมือนกันว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเท่ากับเรา ทะเลาะกันเรื่องอะไร กรีนตอบว่าเหมือนคู่ทั่วไปเลย เรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ทำเอาไม่คุยกันหลายอาทิตย์ ซึ่งช่วงที่ไม่ได้คุยกันก็ทำให้เราได้รู้ตัวเองว่าเราต้องการเขานะ มีถึงขั้นจะเลิกกันไหม กรีนตอบว่ามี เคยพูดออกไป แต่พอหลังจากนั้นก็ตกลงกันว่าไม่ควรพูดคำว่าเลิก พูดถึงเรื่องอนาคตหรือยัง กรีนตอบว่าก็จะเป็นเรื่องของกิจการกับเรื่องครอบครัวของเขาและเรา อย่างกรีนคุณพ่อมาอยู่แล้ว ก็จะมีเราเป็นเสาหลักของครอบครัว มี plan เรื่องแต่งงานไหม กรีนตอบว่ายังนะ แต่ฝากไข่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเราเอง ร่างกายผู้หญิงเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าผู้ชาย ผู้ชายอายุ สี่สิบห้าสิบ ก็ยังมีบุตรได้ แต่ผู้หญิงไม่ใช่ คือวันนี้กรีนอาจจะยังไม่อยากมีครอบครัว ยังไม่อยากแต่งงาน แต่กรีนไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอาจจะอยากมีบุตรแล้ว ก็เลยวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อร่างกายของเราเอง plan ไว้ไหมว่าจะแต่งปีไหน กรีนตอบว่าไม่ได้ plan แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน น่าจะภายในสิบปีนี้ เพราะมันต้องดูหลายอย่าง เรื่องครอบครัวด้วย หนี้สินด้วย เลยอยากโฟกัสงาน ก็เลยยังไม่พร้อม แต่ก็มีแอบคิด ครอบครัวเขากดดันไหม กรีนตอบว่าไม่ถึงกับกดดัน เขาก็พูดลอยๆ เพราะเห็นคบกันมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็แอบคิดนิดนึง ก็เลยให้เขาไปอธิบายพ่อแม่ฟัง เขาก็เข้าใจ